โอ้ย
งามแท
โดนอะไรอ่ะ
แม่
้
แม่
พ่อ
โอ้โหย
อูหา
มาเสือกเลยเนี่ย
เอา
ร้องซะสูงเลยโหบางบาสูงไป
สูงไป
ไม่ไหวหรอก
ถึงว่าในร้องสะดังเลย
เอาต่ำๆ
ได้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  ฉันสวยจริง
แม่
งามจริง
โอ้นี่แม่ท้องใช่ไหม
ไม่
แม่
ชีปะ คุณชอบไหมคะไหมคะคุณชาย
ชอบหญิงตรงไหน
ไหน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 
อะไรนักหนาเนี่ย
เอา
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ชอบ
อืมอย่ารบกวน
ต่ำก็ต่ำก็จริง
นั่งลง
ถ้าเป็นพระเอกอีกคนไม่ไหว ให้เป็นพระรองก็ได้ อยู่ใน หัวใจสี่ห้อง บอกหน่อยได้ไหม หากใจ ไม่มีเจ้าของแบ่งใจให้ผมสักห้อง ขอจองเป็นที่พักใจ
ขอเป็นพระแอบอยู่แนบใจน้อง ขอ เป็นพระรองในห้องใจหล่อน ไม่ใช่ดาราให้ในใจเจ้า อย่าว่างี่เง่าแง่งอนแต่รักบางอ่อนจนล้น อุรา
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า หากท้องฟ้ายังดูสดใส
คืออะไรอะ
อันนี้เสียงหมู หมูหมูร้อง
เนี่ยเพลง